จากทีมพนักงานรถไฟกลายเป็นสโมสรชั้นนำของโลกฟุตบอล และนี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ พนักงานรถไฟของบริษัท Lancashire and Yorkshire Railway หรือ แอล วาย อาร์ รวมตัวกันจัดตั้งทีมฟุตบอลขึ้นมาในเขตนิวตันฮีทเพื่อความสนุกสนานและความสามัคคีในหมู่พนักงาน พวกเขาตั้งชื่อทีมว่า Newton Heath แอล วาย อาร์ เอฟ ซี โดยชุดเสื้อสีเขียวและทอง ซึ่งเป็นสีประจำของบริษัท แอล วาย อาร์ นิวตันฮีทเริ่มต้นจากการเล่นแมตช์ท้องถิ่นกับทีมอื่นๆ ที่มาจากโรงงานและบริษัทต่างๆในเขตแมนเชสเตอร์ แต่ทีมก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง พวกเขาก้าวเข้าสู่ลีกดิวิชั่นหนึ่ง ซึ่งเป็นลีกสูงสุดของฟุตบอลลีกอังกฤษในตอนนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่ทว่าความสำเร็จนั้นกลับอยู่ได้ไม่นาน หลังจากเล่นในลีกสูงสุดมา สอง ฤดูกาล ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ทีมนิวตันฮีทต้องเผชิญกับการตกชั้นไปเล่นในดิวิชั่นสอง จนได้เกิดปัญหาทางการเงินอย่างรุนแรง ความสิ้นหวังเริ่มคืบคลานเข้ามาสู่ทีม เข้าสู่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง สถานการณ์ทางการเงินของทีมย่ำแย่ลงอย่างหนัก เผชิญกับหนี้สินจำนวนมาก และมีความเสี่ยงที่จะต้องถูกยุบทีม แต่ในความมืดมนนั้น ได้มีแสงสว่างหนึ่งที่ปรากฏขึ้น เขาคือ จอห์น เฮนรี่ เดวีส นักธุรกิจเจ้าของโรงเบียร์ชาวอังกฤษ ได้เข้ามาช่วยเหลือทางการเงินของทีม โดยเดวีสนั้นไม่เพียงแต่ช่วยทีมให้พ้นจากการล้มละลาย แต่ยังเป็นผู้เปลี่ยนชื่อสโมสรใหม่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง และนั่นจึงเริ่มต้นเข้าสู่ยุคใหม่ของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ การบริหารจัดการที่ดีและการพัฒนาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเห็นผล ทีมเริ่มดึงดูดผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงเข้ามาสู่ทีม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด พวกเขาคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง ลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษได้เป็นครั้งแรก และในปีต่อมาคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ทีมก็ได้คว้าแชมป์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกฟุตบอล นั่นก็คือ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จเป็นครั้งแรกเช่นกัน ความสำเร็จเหล่านี้เป็นสัญญาณที่บอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กำลังกลายเป็นสโมสรที่มีศักยภาพและความสำเร็จในอนาคต จากการเริ่มต้นเล็กๆของพนักงานรถไฟ กลายมาเป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงระดับโลก การต่อสู้ ความพยายาม และชัยชนะ ความสำเร็จของพวกเขาไม่ใช่เพียงแค่ในสนาม แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่เชื่อในความฝันและความมุ่งมั่นอีกด้วย และนี่คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด